สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เที่ยง เรามานี่มี ปลา ยี่สกตัวขนาดใหญ่เลยใหญ่มากนะ พอดีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเขาเห็นอสกับปลัดเนี่ยทำงานเหนื่อยนะเขาก็เลยเอามาฝากพอมาฝากปุ๊บก็ไม่รู้จะทำไงกินดี วันนี้ก็เลยได้เชฟกุ้งส่งตรงจากศรีธาตุ นะศรีธาตุส่งเข้าประกวดนี่ แหล่งน้ำเปล่านะครับจากเขื่อนลำปาวนี่ส่งมาอยู่อำเภอเมืองมันเป็นมือซ้ายผมนะแต่ผมถนัดขวา นะทำวันนี้มีเมนูลาบแล้วก็ต้มยำนะครับเป็นยี่สก เขื่อนนะครับ อันนี้ก็เนื้อแร่มาอย่างดีเลยเดี๋ยวก็ไปดูกรรมวิธีการทำนะครับไปเลยเอาเชฟเชิญ
ครับ
อันนี้ขี้เกียจนะ
ครับ
อันนี้ รู้สึกเหนื่อยๆก็เลยไม่อยากทำเราใช้ลูกน้องทำจะอร่อยอร่อยไหม ขาวนี่ก็จะไปหั่นลาบนะครับลาบเป็นลาบวันนี้มีลาบเหนือ ลาบอีสานกับเหนือใส่กัน อร่อยบอกใครแต่ถ้าบอกแล้วมันจะหมด ลาบเรื่อยๆ ล้างพอมันหาย
ใช่นะบอกว่า
เอาที่บ้าน โอเค มีกระเทียม ก็มีสูตรพิเศษนะเครื่องเทศนะ เจียวกับน้ำมันร้อนๆ นี่ใครไม่เด็ดลูกน้องผมเด็ดนะผมนี่ทีมงานผมนี่เด็ดมากเลยเอาเด็ดอีกเด็ดเด็ดเข้าไปเยอะๆเด็ดมากนี่เขาเรียกเด็ดมากนี่
ครับ
นะ
หวานหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ เด็ดไม่เด็ดไม่รู้แต่ผมเด็ดนะ ซ้ายธรรมชาติขวาสิ่งแวดล้อม
งานครับ
ปุบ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 นี้เลย นะนี่อันนี้เอาไปลาบ นะครับเสร็จแล้ว ตอนบ่ายก็ไปจับยาต่อ นะ ไอ้กองน้ำขาวหน่อย นะฟาง แสงเย็นมันก็จะสุกเท่านี้แหละครับสุกเท่าที่มันสุก ปลาดิบเป็น แหล่งที่มาของ พยาธิใบไม้ในตับเป็นสาเหตุของการเกิดมะเร็งท่อน้ำดีนะ ขอนแก่นนี่พี่คนเป็นมะเร็งท่อน้ำดีมากที่สุดในประเทศไทยนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ ลุ่มน้ำชีก็ รณรงค์ไม่กินปลาดิบนะครับผม นะอันนี้ก็เป็นปลายี่สกจากเขื่อนก็ เป็นสุกนะครับผม พยายามทำให้มันสุก ความร้อนอย่างน้อย5 นาที ผงปรุงรส นี่คลิปยาว ไอโนโมโตะนะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณาหรอก แต่ว่ามันอร่อย พริก กะเอา มะนาว แม่เอาเกลือมาดิ เอาก็ลูกนึง เกลือ น้ำปลามาดิ ข้าวคั่วไปไหนอะ ข้าวคั่วเหรอ นะครับ ข้าวคั่วใส่เยอะมันจะแหง เข้าใจคำว่าแหงไหม มันจะเป็นสากๆ ใส่น้อยก็จะคาวๆ นะ ต้องพอเหมาะ อันนี้ท็อปปิ้งของเราก็จะเป็นสูตร adapt เอานะครับ ไม่ น้ำปลา เกลือ เกลือไม่ต้องใส่เยอะ เค็ม ครบแล้วนี่ ดูครับผม นี่ลาบปลาเห็นไหม ลาบปลายี่สก ใครอยากชอบแบบเป็นน้ำก็เอาน้ำต้มปลามาใส่ได้ครับผม เห็นไหม ต้องมีใบสะระแหน่นะ กับข้าว signature ของลาบปลาต้องมีใบสะระแหน่ ยับนะ ลาบปลาเสร็จก็ไปจับยาบ้าต่อ เลิศ เลิศมาก หมดแล้วนะ ปลานี่ครับ ปลาตัวใหญ่มาก ตัวเดียวนะนี่ ท้องเนี่ย โดยเฉพาะท้องนะ ปลายี่สกนะ อร่อยมาก อร่อยที่สุดเลย แต่ตัวเล็กก้างเยอะ ตัวใหญ่ไม่ค่อยมีก้าง ไม่อร่อยก็ต้องกินนะ เพราะว่าอยู่เท่านี้